ไปเล่นขายของด้วยกันไหม งานพี่มีเยอะมาก ถ้าพี่ทำไม่เสร็จ แล้วพ่อกับน้าคณิธีกลับมา พี่ก็จะโดนดุ เดี๋ยวถ้าพี่เอื้อยโดนตีอ่ะอ้ายจะเอาตัวไปบังเลย ก็ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่เอื้อยเป็นลูกค้านะ จ้า แม่ค้า <laughs> อร่อยนะจ๊ะ จ้าจ้ะ อร่อยไหมจ๊ะ
ไอ้ ลูกทำอะไร เดี๋ยวกลิ่นเหม็นกลิ่นเสนียดก็ติดตัวลูกหมดพอดี
แล้วจะให้อ้ายเล่นกับใครล่ะ
นางเอื้อย งานบ้านเองเสร็จแล้วใช่ไหม ตอบฉันมาสิ
ยังจะนะ
เองนี่มันเห็นแก่ตัวเหมือนแม่เองไม่มีผิดเลย งานบ้านก็ยังไม่เสร็จ ความผิดเองกี่กระทงเองรู้ไหม ยังให้ลูกไอ้มาเป็นแม่ค้างกงกแบบนี้ และตัวเองก็เป็นฝ่ายรับอยู่แค่ฝ่ายเดียว หลังเองไม่พอตีแน่
อ้ายเป็นคนชวนเอง แม่คะอ้ายก็อยากเป็นเองอ้ายสัญญากับพี่เอ้ยไว้แล้ว ถ้าพี่เอ้ยโดนตีอ้ายจะโดนด้วย
ไอ้จะเอางี้กับแม่ใช่ไหม
เกิดอะไรขึ้นฮะ
อ้ายชวนพี่เอ้ยเล่นจนพี่เอ้ยทำงานไม่เสร็จเอง
ไม่จริง มันเป็นคนชวนไอ้เล่น
คราวหน้าคราวหลังอ่ะก็ทำงานให้เสร็จก่อนนะเอื้อยแล้วค่อยไปเล่น
เข้าใจจ้ะพ่อ
เดี๋ยวงานที่ยังทำไม่เสร็จอ่ะพี่จะทำให้เอง ยังไงคณิษฐาก็ยังเจ็บแผลอยู่
ขอบใจพี่มากจ้ะ
ว่าไงนะ
เอาละเอาละทุกคน แยกย้ายกันไปเถอะ
พี่เอ้ยไปทำงานต่อสิ เดี๋ยวอ้ายช่วย จ้ะ
นี่ขนาดแค่มนเสื่อมเบาๆที่พาติกะยังช่วยมันขนาดนี้ แล้วถ้า อ้าย ในเมื่อแม่พูดแล้วไม่ฟัง แม่จะให้ลูกเห็นเองว่า ถ้าพ่อเขากลับมามีสติเมื่อไหร่ อ้ายและแม่ จะเป็นสภาพยังไง
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง